โอเคกลับสวัสดีกับสุดทางหน่อยอยู่กับเกม ผม ก็ว่าไปมาเกมมันสยองมากเลยเคย ลองดูผมไม่สตอบไหมโอ้อันนี้คือคลิปนาน <laughs> มาแรกกับผมคลิปนานมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไปผม ถ่ายคลิปมาใหม่เดี๋ยวไปคลิปแรกใหม่ อะไรวะน่ะ โอ้โห เชี่ย เอาจริงนี่เฮีย อารมณ์มึงเว้ย โอเค มา เอาไปโอเคเว้ย ชิบะฉายโอเค อย่าละมึงเว้ยอย่าละ อย่าเว้ย โอเค อืมอืม อย่าไว้ด้วย โอ้ยอย่าอย่าไว้เฮ้ยเสียงเมื่อกี้ ยัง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  ยังเฮ้ยไอ้เหี้ย สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเลย สยองเว้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยใครวะ เดี๋ยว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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  เดี๋ยวมึงใครเนี่ย เขาสิงเหรอ เดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนกูไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกูหายไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยกูตายว่ะ โอ้โห ชีวิตกู ทำไมเอาใหม่ ใคร โอ้โหคนเดิมเยอะแล้ว อีคนเดิม อ่าไม่เป็นไรเนาะ ห้องอะไรด่านไหนกันเนี่ยวะเนี่ย เฟรดดี้มาเนี่ย เออใช่ด้วย คืออะไรวะ เดี๋ยวนะยังมีอะไรสักอย่างด้วยนะ เดี๋ยวเรามีของปะ โอเคเอ้ย แม่งเอ้ย เอ้ยกูจะตาย น้อยมันจะใกล้วะไอ้เหี้ยไม่ใช่เพลงไอ้สัตว์แม่งกูจะตายไอ้เหี้ย กูจะตายกูจะตายไอ้เหี้ย โอ้กูตาย โอ้ พอเถอะ ไอ้เหี้ย โอ้ยกรรม เดี๋ยวคนนี้คนนี้พอนะคนนี้ใช่ไหมผมเหนื่อยมากเลยไปแล้ว ชิวนะไปไปเดี๋ยวผมยังไม่นอน ไปแล้ว